คืนเดือนมืดเนี่ยค่อยหากินสะดวกหน่อย ไม่ไหวไม่ไหวเป็นกระหังยุค 5G เนี่ยลำบากจริงๆแหล่งอาหารของเราช่างอร่อยอร่อยจริงๆ แต่พวกมนุษย์น่ะเห็นแล้วคงจะแหวะ
เฮ้ย นี่แกคนดีหรือคนบ้าวะเนี่ย เอากระด้งมาติดแขนทำไมวะ อ้อ รู้ละ แกจะครอสเพย์เป็นกระหังละสิท่า
กลิ่นเหล้าหึงเลยรอดตัวไปก็นึกว่าหมอนี่จะรู้ซะอีกเกือบไปแล้วนะเรา เออพี่ก็ทำนองนั้นล่ะฉันน่ะอยากจะลองเป็นกระหังดูบ้าง เมาแล้วก็กลับบ้านไปนอนไปพี่ กลางค่ำกลางคืนน่ะเขาไม่ออกมาเดินกันหรอกนะไม่ใช่เวลาของพวกมนุษย์
เฮ้ย ไอ้นี่มีหางด้วยว่ะเหมือนของจริงเลย ได้ข้าไม่เดินก็ได้ข้าเต้นแล้วกัน
บ้าบอที่สุดเลยว่ะ อ้าวพี่แล้วนั่นลงไปนอนทำไมน่ะ
ก็ถึงบ้านข้าแล้วเนี่ยบ้านข้า เอ็งช่วยเอาหลักกิโลออกไปจากบ้านข้าทีเซ
เอาที่สบายใจเลยครับ เฮ้ยเรานี่มันช่างลำบากจริงๆไม่น่ารับมรดกกระหังมาเลยกลางวันต้องเป็นคนกลางคืนต้องกลายไปเป็นกระหัง เป็นผียุคนี้ก็ลำบากถ้าโดนถ่ายลงโซเชียลแล้วก็มีหวังถูกจับไปโชว์ตามงานวัดแน่ๆ
จริงๆนะคะพี่ เมื่อคืนน่ะ ฉันเห็นกระหังมันบินวนไปวนมา
ตรงไหนตรงไหน คืนนี้เราไปตั้งกล้องเอาไว้
นั่นเปอไรพูดยังไม่ทันขาดคำเลย สงสัยต้องระวังตัวซะแล้วเรา ทำยังไงดีทำยังไงดีต้องไปหากินแถวอื่นแล้วสินะ
อ้าวคุณเจตบ่นพึมพำอะไรกันครับ
เปล่าเปล่าเปล่าผมแค่คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดี
จะไปไหนครับคุณเจต
ไปหาอะไรกินเอ้ยไปห้องน้ำ สวัสดีครับไม่เคยเห็นหน้าเลย สวัสดีค่ะพอดีว่าฉันมีนัดสัมภาษณ์งานที่นี่ในวันนี้นะคะ อ๋ออย่างนั้นเองเหรอครับ น่ารักชะมัดไม่ไม่ไม่ต้องไม่คิดอะไรใครเขาจะมาเอากระหังอย่างเราวะ ถึงกลางคืนมันจะมืดแต่ก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นในใจผมทุกครั้งที่นึกถึงหน้าคุณ พ่อนะพ่อไม่น่ามอบมรดกกระหังให้ผมเลย ดูสิเนี่ยหางงอกออกมาแล้วได้เวลาติดกระด้งบินแล้วสินะ ทำยังไงถึงจะหายเป็นกระหังได้วะ อะไรนะ นี่เอ็งบอกว่าเอ็งจะมาขอยาที่ทำให้หายเป็นกระหังงั้นเหรอ
นี่พี่ชาย ผมแนะนำนะ ไปสำนักอื่นเถอะ
เดี๋ยวเธอไอ้จิ๋ว อาจารย์คงช่วยผมด้วยเถอะ ผมอยากหายจากการเป็นกระหัง อยากลาออกจากการเป็นกระหังไปได้เลยยิ่งดี
ไม่มียาอะไรแบบนั้นหรอกครับพี่ชาย ว่าแต่ทำไมพี่ชายถึงอยากเลิกเป็นกระหังล่ะ
ก็เพราะว่าพี่แอบรักผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นะสิ เธอทั้งสวยทั้งน่ารัก ในตาก็สีแดงสวย
ตาสีแดง ผมยาวด้วยใช่ไหมถ้าแบบนั้นพี่ไม่ต้องกลัวจะผิดหวังหรอก
ทำไมดูมั่นใจแบบนั้นล่ะ
ก็คอยดูไปเถอะน่า
สำนักอาจารย์คงพูดจาแปลกๆชะมัด วันนี้เรามาออกหากินไกลหน่อย คงจะไม่มีใครตามมาถ่ายไปลงโซเชียลแล้วน่า ว่าแต่แถวนี้มันมีอะไรให้กินมั่งเนี่ย เฮ้ย นั่นมันกระสือนี่ว่า อย่ามาแย่งอาหารแถบนี้ของฉันนะ แย่แล้วสิ แถวนี้มีเจ้าถิ่นด้วยงั้นเหรอ ต้องรีบไปแล้ว เออดีรู้ตัวนี่รีบไปเลยนะ อะไรนะครับป้า คู่มั่นของผมที่เป็นกระสือ ตอนนี้เขาเรียนจบ แล้วก็ลงมาอยู่ในเมืองเดียวกับผมแล้ว ใช่แล้วล่ะจ้ะหลาน วันนี้น่ะว่าจะให้นัดดูตัวกันที่ร้านอาหารนะ เฮ้ย เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ คนที่เราชอบดันเป็นมนุษย์ แต่เอาเถอะยังไงกระหังอย่างเราก็ต้องอยู่ร่วมกับกระสือสินะ ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ คุณเจตฉันมาแล้วค่ะ คุณคือคุณเต็มเดือนสินะ มาช้าไม่รู้จักเวรัม เอ๊ะค่ะ คุณที่เจอกันที่ทำงานวันนั้นนี่ครับ นี่ก็หมายความว่าคุณคือคู่หมั้นของผม ใช่ค่ะคุณเจตฉันเป็นกระสือที่เป็นคู่หมั้นของคุณ เมื่อคืนก่อนเราก็เจอกันนะคะ ขอโทษที่ไปแย่งอาหารในถิ่นของคุณค่ะ พอดีในแถบบ้านของฉันเนี่ย โดนอาจารย์คงไล่ ก็เลยไม่อยากไปป้วนเปี้ยนแถวนั้น ไม่เป็นไรเลยครับ ทีหลังเนี่ย เดี๋ยวผมหาให้เลยดีกว่า แหมคุณเจตเนี่ยเป็นคุณกระหังที่ใจดีเหมือนกันนะคะ ให้ตายสิเจ้ากอดซิลล่า ยืนเฉยๆแบบเนี้ยน่าเบื่อจะตาย วันมะรืนก็วันเด็กแล้วนะ ถือว่าเป็นของขวัญให้พวกเด็กๆ เอาแบบนี้แล้วกัน ฉันขอสาปให้แกเดินได้ แต่ว่าแกน่ะจะเป็นกอดซิลล่าที่แสนมุ้งมิ้งน่ารักที่สุดเลยล่ะ บ้าไปแล้ว อยู่ๆกอดซิลล่าที่อยู่ท่าเรือก็เดินได้ซะงั้น
จะยังไงก็เถอะเพ่นไว้ก่อน
เหนื่อย เดี๋ยวก่อนสิพี่ก็อดซิลล่ามาเล่นกับพวกเราก่อน ว้าวพี่จิ๋วดูสิพี่ก็อดซิลล่าดันพวกเราขึ้นไปบนหลังด้วย
น่ะนี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเอ็ง เดี๋ยวเนี้ยก็อดซิลล่าเขาไม่โหดร้ายกันแล้วเหรอวะ
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในหมู่บ้าน Lovely Sakura ช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากค่ะที่อยู่ๆอนุสาวรีย์ก็อดซิลล่าซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับเด็กๆในวันเด็กก็สามารถลุกขึ้นมาเดินได้ที่สำคัญเขาไม่ทำอันตรายแต่อย่างใดเด็กๆจึงให้ความสนใจเรื่องนี้มากค่ะโดยทางทีมข่าวยังไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดว่าที่เจ้าตัวนี้เดินได้เกิดจากกลไกหรืออะไรโธ่อะไรนะครับไม่มีงานให้ผมเลยโธ่ผมจะบ้าตายอยู่แล้วนะครับฮีโร่น่ะก็ต้องกินต้องใช้ตัดสายเฉยเลยเฮ้ยถ้าเจ้าพวกสัตว์ประหลาดกลายเป็นคนดีกันหมดแบบนี้ก็แย่สิสงสัยต้องไปรับงานอีเวนต์ประทังชีวิตไปก่อนน้อยเจ้าพวกสัตว์ประหลาดเจอพลังนี่หน่อยเป็นไง
สุดยอดเลยพี่จิ๋วดูสิ พี่เองก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะซุปเปอร์ฮีโร่ของน้องไง แหมพี่จิ๋วนี่ละก็
เพราะไอ้เจ้าก็อดซิลล่านั่นตัวเดียวมันแย่งซีนฉัน ฉันถึงต้องอนาถมาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่รับงานอีเวนต์
ฝากไว้ก่อนเถอะเราจะกลับมาทำลายเมืองพวกเจ้า
ใช่ในเมื่อใครๆก็รักก็อดซิลล่าฉันจะทำลายเมืองให้ราบเป็นหน้ากลองเอาล่ะไปกันเถอะพวกเราบุกทะลวงมันเข้าไปเมืองเนี้ยมันแปลกประหลาดเกินไปแล้วก็อดซิลล่าก็ใจดีหมาป่าก็ใจดีต่อไปเนี้ยซุปเปอร์ฮีโร่อย่างเราจะไม่ทนน้อยไอ้เจ้าก็อดซิลล่าตัวดีแกคิดจะมาปกป้องเมืองสินะฝันไปเถอะนี่แน่นี่แน่
ลูกพี่มันโกรธแล้ว ดูท่ามันเอาจริงว่ะ
เอ้าจะรอให้พ่อเองมาตัดริบบิ้นหรือไงเห็นสิวะ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่งานวันเด็กปี 2565 ของเมือง Lovely Sakura ค่ะ โดยเรามีกิจกรรม การแสดงและซุ้มแจกอาหารฟรีมากมายเลยนะคะ และพระเอกในงานนี้ก็คงไม่พ้นเจ้ากอดซิลล่าซึ่งยืนตระหง่านให้เห็นอยู่ตรงหน้าทุกคน
แม่คะ พี่หมีน่ารักจังเลยค่ะ
ใช่ น่ารักเหมือนลูกนั่นแหละจ้ะ เพราะแกเลย ไอ้เต้าก็อดซิลล่า ถ้าไม่มีแก พระเอกในงานเนี่ยต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อย่างฉัน เมื่อวันก่อนมีเหตุบุคคลปริศนาบุกทำลายหมู่บ้านจัดสรร เจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นรปภ.ประจำเมืองได้เป็นอย่างดีค่ะ เชื่อได้ว่าต้องเป็นขวัญใจของทุกคนอย่างแน่นอน สรรเสริญเยินยอกันเข้าไป เพราะแกคนเดียวฉันเกลียดแกไอ้เต้าก็อดซิลล่า
เอ๊ะดูเหมือนว่าซุปเปอร์ฮีโร่จะงอนซะแล้วน่ะ เขางอนงั้นเหรอพี่จิ๋ว เรื่องที่ใครๆ ก็รักก็อดซิลล่าใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วจ้ะ ในเมื่อเต้าก๊อตแย่งบทพระเอกไปนี่ อ้าว สวัสดีพี่หมู ทำไมพักนี้แพงจังอะ
<laughs> ชีวิตซุปเปอร์ฮีโร่อย่างเรา ตอนนอนไม่ได้กิน ตอนกินก็ไม่ได้นอน
โอ้โอ้อย่าร้องเลย
<laughs> ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย ไอ้เต้าก็อดซิลล่า ไปยืนที่เดิมนั่น
คือว่าไม่เป็นไรนะครับ ยังไงคุณก็ยังเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่เท่เสมอในสายตาของผม
เจ้าหนู เด็กในงานนี่นา
ใช่ครับ ผมอยากมาให้กำลังใจ อย่าน้อยใจไปเลยนะครับ พี่ซุปเปอร์ฮีโร่
โห เป็นเด็กดีจัง เจ้าหนู ฉันซาบซึ้ง
<coughs> ผมเองก็จะมาให้กำลังใจเหมือนกันครับ
ว้าว คุณตำรวจก็ใจดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ยนี่คุณตำรวจให้กำลังใจยังไง ถึงได้มาใส่กุญแจมือผมแบบนี้
ก็ให้กำลังใจในการที่คุณจะได้ย้ายที่อยู่ไงล่ะครับ บ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ตอนเนี้ยเพื่อนๆคุณถูกรวบตัวไว้หมดแล้วครับ
เฮ้ยนี่ผมทำอะไรผิด
นึกดูดีๆสิครับว่าวันก่อนไปทำอะไรไว้
โถไม่น่าเลยอ่ะ เจ้าหนูช่วยฉันด้วยสิ
นี่รู้ไหมจ๊ะ ว่าพอตื่นมาปุ๊บ เราจะเห็นสีอะไรเป็นสีแรก สีอะไรเหรอจ๊ะพี่จิ๋ว ก็สีฟันนะสิ หัดสีฟันบ้างนะเจ้าก็อดซิลล่า ฟันจะได้ไม่ผุ
ไม่ ฉันไม่อยากอยู่ในนี้ ฉันอยากกลับบ้าน <laughs> แบบเนี้ยก็ได้เหรอ นี่มันไม่ใช่บทของฉันสักหน่อย ว่ายังไงพ่อสามหนุ่ม คิดดีแล้วใช่ไหม ที่จะมากู้เงินฉันน่ะ ขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าถ้าไม่มีจ่ายแล้วก็ฉันตามไปยันบ้าน โถซอครับ ยังไงพวกเราน่ะ ก็หามาให้ทันเวลาอยู่แล้วล่ะครับ แต่ถ้าคลาดเคลื่อนไปบ้าง ก็รอนิดนึงนะครับ ไม่มีคำว่าคลาดเคลื่อน ฉันสั่งว่าให้ได้วันไหนก็ต้องได้วันนั้น
โอ้โห โหดแท้ๆ
แน่นอนสิ ไม่อย่างนั้นฉันจะเป็นอาซอปล่อยเงินกู้ได้ยังไง แล้วสรุปยังไงจะกู้หรือเปล่า กู้สิครับซอ ตอนเนี้ยพวกเราต้องใช้เงิน
ใช่ครับ พวกเราน่ะมีความจำเป็น
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยหามาใช้ให้ทันเวลาด้วย ถ้าอยากมีบ้านอยู่ เอาแล้วไงพี่ งานเข้า พรุ่งเนี้ยครบกำหนดชำระหนี้อาซอแล้ว
นั่นนะสิ พี่ก็ยังรวบรวมไม่ได้เลย แล้วจะทำยังไงดีละวะเจ้าแทน
จะทำยังไงได้ล่ะพี่ แกน่ะบุกมาที่บ้านพวกเราแน่ๆ ต้องหาวิธีดึงเวลาไว้ก่อน
มาแบบเนี้ยพี่ต้องอยู่แต่ในบ้านแล้วเหรอวะ
จะเอายังไงก็เอาเถอะพี่ พวกเราน่ะต้องไปหาที่ซ่อนตัวกันแล้วนะ
เอางี้พี่จะหลบอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกมา แกคงไม่กล้าพังบ้านเข้ามาหรอก
น้อยไปสิพี่ แกน่ะ ทวงหนี้โหดจะตาย พวกพี่น่ะต้องระวังระวังกันไว้
งั้นพวกเราก็ไปกบดานกันที่บ้านของตัวเองก่อนแล้วกัน
มาแล้วพวกเหนียวนี่ คอยดูนะ ฉันจะตามทวงให้ครบทุกบ้านไปเลย ไหน ขอดูหน้าหน่อยสิ เป็นหนี้เขาแล้วก็ไม่ยอมจ่าย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เจ้าพี่ชายคนโต
ออกให้โง่นะสิ ไม่มี ไม่หนี แล้วก็ไม่จ่าย
ได้ไม่จ่ายใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแกก็จะได้รู้ว่าแกจะมีชะตากรรมยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่าบ้านผมน่ะ แข็งแรงแล้วก็แน่นหนา ยังไงก็เข้ามาไม่ได้หรอกน่า
ใช่ ฉันอาจจะเข้าไปไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะถล่มมันไม่ได้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิว่าจะทำยังไง อ้าว เฮ้ย
เตรียมรับได้เลย
ไม่ใช่เตรียมรับได้เลย แบบเนี้ยจองวัดได้เลยมากกว่า
เป็นยังไงบ้างล่ะ ทีเนี้ยแกรู้สำนึกหรือยัง
ฮ่า เรามาอยู่บนหอคอยสูงแบบเนี้ย ยังไงก็ขึ้นมาไม่ได้แน่
หรอ เจ้าพี่ชายคนรอง ยังไงฉันก็ขึ้นไปไม่ได้งั้นสินะ
ๆใช่สิ หอคอยเนี่ย ถ้าฉันไม่หย่อนบันไดลงไป ยังไงซอก็ขึ้นมาไม่ได้หรอก
เอาเถอะ รู้ไหมว่าประโยคเนี้ยพี่ชายแกก็เคยพูดมาก่อนนะ ฉันจะให้โอกาสนับ1 ถึง 5แกจะจ่ายหรือไม่จ่าย
ไม่ต้องนับให้เหนื่อยเลยครับซอ ยังไงก็ไม่มีจ่าย แล้วถ้าซออยากได้เงินนะก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาเอาเองก็แล้วกัน เอ๊ะ แล้วทำไมแกถึงได้เงียบไปแบบนี้วะ เดี๋ยวนะ เสียงแบบนี้ นี่มัน
เดี๋ยวก่อนนะ จะได้รู้กันเลยว่าหอคอยของแกน่ะ มันจะแข็งแรงสักแค่ไหน
เดี๋ยวก่อนซอ
นี่เจ้าแทน แกก็ได้ยินที่พี่เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหม ว่าอาซอนั่นน่ะ มันทวงหนี้โหดแค่ไหน
นั่นน่ะสิเจ้าแทน แล้วกระต๊อบธรรมดาของแกเนี่ยจะเหลือเหรอ
ดูไปก่อนสิพี่ ถึงแม้จะเป็นกระต๊อบธรรมดา แต่มันก็มีของดีๆซ่อนอยู่นะ ว่ายังไง เจ้าพวกเหนียวนี่
มาโน่นแล้ว โถซอ อย่าทวงบ่อยสิ เดี๋ยวยืมใหม่นะ
ฉันจะนับ1 ถึง 10จะออกมาเอาเงินให้ฉันดีๆ หรือจะออกมาทั้งน้ำตา นับถึง100ก็ไม่ออกครับ นับไปเถอะ ได้เลย งั้นเดี๋ยวแกจะรู้ว่านรกไม่ใช่แค่ชื่อน้ำพริก
ขณะนี้มีผู้บุกรุก กรุณารีบถอยออกไปก่อนที่ระบบทำลายล้างจะทำงาน
ฮะ นี่พวกแกสามคนคิดว่าเอาหุ่นกระป๋องมาตั้งไว้ แล้วฉันจะกลัวงั้นเหรอ <laughs> ฉันอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วง พร้อมนะ ฉันจะนับ1 ถึง 10ผมเตือนก่อนนะครับซอ ซอกลับไปดีกว่า
ระบบทำลายล้างกำลังทำงานภายใน 5 วินาที
โอ้โห หุ่นของแกเนี่ยอย่างเจ๋งเลยไอ้แทน
ก็บอกแล้วไงพี่ว่ายังไงซอแกก็ทำลายกระต๊อบนี้ไม่ได้หรอกน่า
ไม่อยากดูคนเดียวต้องกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ ส่วน FC ใหม่ถ้าถูกใจเมือง Lovely Sakura ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย เจอกันอีกทีคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย